สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเมาส์ Logitech กันนะคะแบบไร้สายนะคะสีชมพูเราไปดูรอบกล่องกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะเขาบอกว่าเหมือนจะสามารถแบตเตอรี่ใช้ได้ถึงสิบแปดเดือนค่ะเสียงเงียบเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันแล้วก็มีตัวที่สำหรับเชื่อมต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ช่างมันนะคะเออสักอย่างหนึ่งส่วนอันนี้ก็เป็นที่นำเข้ามานะคะอันนี้โมซื้อมาในราคาประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะ
หกร้อย
เฮ้ย ใช่อันนี้เป็น
โอ้โห
นี่นะคะรหัสของเมาส์ Logitech นะคะ เรามาแกะดูข้างในกัน
เบิกก็ไม่ได้
ชึบ แกะไงวะ
สามีเขาต้องขอบคุณพนักงานนะ
นี่ออกมาแล้ว เอานาฬิกาไปก่อนอันนี้ไป
สามีให้พนักงานให้
ชิงสีชมพูน่ารักมาก
เนี่ยไปดู
นี่นะคะเป็น คู่มือการเชื่อมต่อนะคะ แต่คิดว่ามันน่าจะเชื่อมต่อไม่ง่ายเอ้ยไม่ยากไม่ยาก
เขาเป็นอะไรของเขา
คิดว่าเชื่อมต่อ <laughs> คิดว่าน่าจะเชื่อมต่อไม่ยากอ่ะ อันนี้เป็นคู่มือ แล้วก็เรามาดูตัวเมาส์กันดีกว่า ตัวเมาส์นี่ สีชมพูสีในกล้องจะค่อนข้างสว่างกว่าตัวจริงหน่อยนะคะ
มันมีไฟปะ
นี่ฟรึบ นี่
นี่เลี้ยว
อันนี้ข้างล่างนะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะส่วนอันนี้เป็นสำหรับกดต่อบลูทูธแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็เป็นตัวแบบสัมผัสกันลื่น อันนี้ก็น่าจะเป็นแบตเตอรี่อยู่ข้างในนี้ อ๋อมีแบตมาให้ด้วยแล้วอันนี้น่าจะเป็นตัวสำหรับต่อพวก พี ซี ที่เขาไม่ได้มีแบบบลูทูธในตัวนะคะเขาให้มาด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองใช้กันก่อนอื่นนะคะโมจะลองสองแบบก็คือใช้กับโน้ตบุ๊กนะคะแล้วก็ใช้กับ iPad ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า
อ๋อใช้ iPad ได้ด้วย
ใช่เดี๋ยวเรามาลองกัน อ่า ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะเดี๋ยวโมจะมาลองเชื่อมบลูทูธเมาส์กับ iPad ให้ดูนะคะว่ามันเชื่อมยังไง ก็เข้าไปที่บลูทูธนะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมมันจะขึ้นมาแล้วนะคะก็คือ Logitech Pebble นะคะก็กดไป จับคู่ ติ้งมาแล้วนี่ไงเห็นปะ ขยับได้แล้ว นี่ เฮ้ย เสียงเมาส์แบบไม่มีเสียงเลยนี่คือกดแล้วนะ แต่คือแบบไม่ได้ยินเสียงเมาส์เลยเดี๋ยวจะลองเงียบๆให้ดู เนี่ยกดแล้ว ไม่ยินเลย เดี๋ยวจะลองไปที่ Facebook แล้วกัน เสียงดีอะ เฮ้ยแต่มันจะเลื่อนสวนทางนิดนึงว่ะ
ตั้งค่าได้เปล่า
คือ คือทุกที่อ่ะ เราจะเลื่อนลงใช่ไหม เพื่อให้มันขึ้นไปแบบเนี้ย แต่เนี้ยพอถ้าเราเลื่อนลงมันจะขึ้นอย่างนี้เว้ย แต่ถ้าเราแบบ เนี่ย ถ้าเราเลื่อนขึ้นไปอย่างเงี้ย มันถึงจะขึ้นอย่างเงี้ย
ไหนไหนจริงเหรอ
ไหนขอรีวิวการแบบ ว่ามันจับถนัดมือหรือเปล่านะ ในความรู้สึกเหรอ
ไม่ให้นะ ไม่ให้นะ
ถนัดนะสำหรับโม
เฮ้ยก็ซื้อมาแล้วก็บอกว่าขนาดอะดี
สำหรับโมถือว่าถนัดเลยอะ ถือว่าดี
ก็ซื้อมาแล้วก็แพงอ่ะ
ถือว่า ถือว่าดีเลย
ต้องดีดิ
เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กับเอ่อโน้ตบุ๊กบ้างดีกว่า สำหรับ iPad คิดว่ารอดไหมรอดแต่ว่าจะใช้งานยากนิดนึง เพราะว่า อ๋อมันอาจจะไม่ชินสำหรับเรานะคะ ที่จะใช้นี่นะคะ เราจะมาลองเชื่อมต่อกับเอ่อตัวโน้ตบุ๊กกันนะคะ
อ่า
ก่อนอื่นเราจะเข้ามาตรงนี้ค่ะ ที่สัญลักษณ์บลูทูธตรงนี้ จิ้มเข้าไปเลย จึบ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ จึบ พอมันเจอหน้านี้นะทุกคน อันนี้ก็คือ Windows สิบ แต่ว่าอันอื่นไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่า แต่คิดว่าจะคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็เข้ามาตรงเพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่เพิ่มเมาส์ตรงนี้ พอมันขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะกลับมาที่อุปกรณ์ของเรา ก็คือเราต้องกดตรงนี้ค้างไว้นะคะ กดค้างไว้เลย พอมันขึ้นปิ๊บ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 แบบเนี้ย
ใช่
เราก็มาเลือกนี่ เมาส์ของเรา เชื่อมต่อเสร็จแล้ว นี่ทีนี้มันก็จะขยับได้แล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็คือ ตัวเมาส์ของเราที่เราเชื่อมต่อไปนะคะ ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วย ก็อยู่ตรงมุมนี้นะคะ ความลื่นบอกเลยว่านี่ขนาดไม่ใช้ที่รองเมาส์นะ ชิลมาก ก็คือเนี่ยเสถียรอยู่นะ ชิลมากอะลองคลิกนู่นคลิกนี่ดู ชิลมาก แล้วเมาส์ไม่มีเสียงแหละ ลองฟังใกล้ๆนะ นี่คือกดแล้วนะ
อืมมันแล้วแต่คนชอบ
แทบไม่มีเสียงเลย เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้าง มันค่อนข้างเล็กเลย สำหรับผู้ชายมือใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ถนัด แต่สำหรับผู้หญิงคิดว่าเหมาะมือมากนะ
อืม
คิดว่ามัน
มันไม่รับมือเนี่ยเห็นไหมเนี่ยช่วงที่เราลองลองจับอย่างนี้ดิลองจับแบบเอียงๆอ่ะ
ก็อาจจะ แต่สำหรับคนที่ต้องจับเมาส์ตลอดเวลา คิดว่าอาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าแบบจับเพื่อคลิกเอกสารอะ มันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันสะดวกตรงที่มันสามารถพกพาได้นั่นเอง
มันเหมาะสำหรับพกพาไป ที่แบบ ที่สาธารณะหรือว่าคือมันมันมันไม่เหมาะกับการที่เราใช้งานนานๆอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ไม่เหมาะกับคนที่แบบต้องจับเมาส์แบบสมมติคนที่แบบต้องวาดพวกสถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะต้องจับเมาส์ในการเขียนงานอย่างเงี้ยอาจจะเมื่อย
เออ ใช้นานๆอ่ะ
ใช่ แต่ถ้าสำหรับเนี่ยพวกเราชาวออฟฟิศที่แบบจะต้องแบบคลิกโน่นคลิกนี่เอออะไรเงี้ยหน่อยเนี่ยคือได้สบายก็เล็กๆกระทัดรัดน่ารักพกพาชิล
นิดๆหน่อย อืม
ไปละบาย